สวัสดีผู้ชมนะครับผมวันนี้เราอยู่ใน Free Fire สายด่วนกันแล้วนะฮะ part ที่แล้วนี่มีคนบอกว่าอยากได้อยากเจอกับน้องอีกนะครับน้องปสองน้องปฉางโอ้ย on อยู่ด้วย
พี่
พี่ <laughs> เสียงอย่างน่าฮัลโหลนายจำเราได้ด้วยเหรอ
จำได้
ทำไมจำได้อะ
ก็พี่เป็นนักยูทูบไง
พี่เป็นนักยูทูบ พี่ไม่ได้เป็นนัก
ที่ก็ที่พี่อ่ะก็ที่พี่ตอนตอนพี่เอาเอาลงเอา
อ๋ออ๋อ
เอาคลิปผมอะไปลงด้วย
พี่เป็นยูทูบเบอร์
แล้วแล้วพี่เซ็นเซอร์ไว้ทำไม
ฮะเซนเซอร์อะไรอ่ะ
ที่ผมบอกเกลียดช่องอะไรมากที่สุดแล้วผมก็บอก พี่เซ็นเซอร์ไว้ทำไม
ทำไมนายอยากให้คนอื่นรู้เหรอว่านายเกลียดช่องอะไรอ่ะ
ไม่อยาก
แล้วนายว่าเราทำไมที่เราเซ็นเซอร์คำนายให้อ่ะ
ไม่ไม่ได้ว่าแค่ถาม
นายว่าเราชัดๆอะตอนแรกนายว่าเรา
โอ้โหโอ้โหทำท่า
เอาทีนี้นายก็รู้จัก Heartrocker เลยดิใช่ปะ
ผมไปถามทุกห้องเลยทุกห้องบอกไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู จริงปะเนี่ย
ถามแค่ห้องผมว่าได้ดูช่อง Heartrocker ไหมเพื่อนบอกไม่ได้ดูไม่รู้จักด้วยไม่ได้ดูไม่รู้จักด้วย แล้วผมก็บอกว่ามันดังที่เขาดังจะตาย
โอ้ตายตายตาย
เพื่อนคิดว่าผมพูดเล่นอ่ะ
นี่คิดว่าพูดเล่น ไอ้นายคนคนคน ว้ามันตอบอะไร
เหมือนเราพูดเลย
เฮ้ยยังไง เออเอาดิยังไงอย่ามาหนีอย่ามาหนีมันหนีอยู่มันหนีอยู่เออยิงไปยิงยิงกราดยิงกราดน้ำอยู่นี่อยู่นี่เออเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันมันมันเป็นยิงไม่โดนเลยคือยิงโดนเดิมยิงไม่ถึงได้นาย เราติดกระแพงเราติดไอ
ตกใจ เธอมันเล่น
นายใจเย็นกำลังเสริมไปกำลังเสริมไปเฮ้ย โอ้โหไม่ได้อย่างนั้นแหละครับ
หนึ่งคน
มีคนใช่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านนี่แหละอยู่ในบ้านนี่แหละ เอาอยู่ข้างนอกเหรอ เอานายนายเราพูดผิด นายเราโทษทีเราพูดผิดเออ ฉลองเล่นตั้งนานกว่าจะแชมป์ นายกิน